ก็คลิปนี้เป็นการเฉลย แบบฝึกหัดที่ สาม นะคะ การแก้สมการ exponential ที่สามารถจัด ให้อยู่ในรูปของสมการกำลังสองได้นะคะะเรามาดูโจทย์ที่ หนึ่ง กันเลย โจทย์ที่ หนึ่ง เราจะพบว่าอะไรคะสามกำลัง สองเอ็กซ์ บวก หนึ่ง ใครจำได้มาจากอะไร สามกำลัง สองเอ็กซ์ บวก หนึ่ง สามกำลัง สองเอ็กซ์ บวก หนึ่ง ถ้า เราจะย้อนกลับไปถึงเรื่องเลขยกกำลัง เราจะพบว่าอะไร ถ้าฐานเหมือนกันคูณกันใช่ไหมคะ ฐานเหมือนกันคูณกันจับเลขชี้กำลังมาทำอะไรกัน บวกกันนี่เมื่อเลขชี้กำลังบวกกันแสดงว่าเกิดจากฐานเหมือนกันทำไมกันลูก คูณกันนั่นเองใช่ไหมคะ ดังนั้นเราสามารถเขียน สามกำลัง สองเอ็กซ์ บวก หนึ่ง ได้เท่ากับ สามกำลัง สองเอ็กซ์ คูณ สามกำลัง หนึ่ง นั่นเอง นะคะงงไหมไม่งงนะ เพราะฉะนั้นคุณครูจะเขียนใหม่ เราจะได้ข้อที่ หนึ่ง ก็คือ สามกำลังอะไร x สามกำลัง สองเอ็กซ์ เขียนให้อยู่ในรูปกำลังสองก็ได้ สามกำลัง x ทั้งหมดยกกำลังสองคูณด้วยใคร สามกำลังหนึ่ง สามกำลังหนึ่งก็คือตัวนี้เนาะ บวกด้วย เก้า ยี่สิบแปด อยู่ฝั่งซ้ายย้ายมาอยู่ข้างเดียวกันซะ จะได้ แก้สมการเนาะให้ตัวเลขมาอยู่ฝั่งเดียวกัน ฝั่งขวากลายเป็นใคร ศูนย์ เราจะพบว่า ตัวแปรของเราก็คือ สามกำลัง x อ่าเราก็บอกว่าอะไรเลย ให้ a เท่ากับ สามกำลัง x อ่าจะได้สมการใหม่คือ สามกำลังหนึ่งมีค่าเท่ากับ สาม มาอยู่ข้างหน้าเลย สามเอ กำลังสองลบ ยี่สิบแปดเอ จัดรูปใหม่เนาะ บวก เก้า เท่ากับศูนย์นะทีนี้เราจะแก้ยังไงดีคะ ใครคูณกันได้ เก้า สาม สาม เก้า ใครคูณกันได้ สาม สาม หนึ่ง สาม ทำอะไรกัน ลบกันอ้าวไม่ใช่ บวกกันเราได้ลบ ยี่สิบแปด ถ้าเราลาก สามคูณสามได้ เก้า สาม หนึ่ง สาม เก้าบวกสามรวมกันมีโอกาสได้ ยี่สิบแปดไหมไม่มี นั่นหมายความว่าตัวนี้เราเอา สาม กับ สาม ได้ไหมลูก ไม่ได้ เราต้องเปลี่ยนเป็นใครคะ เก้า หนึ่ง เก้า ถูกต้อง เก้า หนึ่ง เก้า จับคู่เลย เก้า สาม ได้เท่าไหร่ ยี่สิบเจ็ดเอ หนึ่งคูณหนึ่ง ได้ หนึ่งเอ ทำอะไรกันตรงนี้บอกบวกกันได้ลบ ยี่สิบแปด มี ยี่สิบเจ็ดเอ กับ a บวกกันได้ ยี่สิบแปดไหมได้ ยี่สิบแปด แต่คำตอบต้องเป็นลบดังนั้นทั้งคู่ติดลบ หมายความว่าหน้าเลขเก้าก็ติดลบ หน้าเลขหนึ่งก็ต้องติดลบนั่นเองนะคะอ้าวเราจะเขียนเป็นสองวงเล็บได้แล้ว สามเอ สาม เอ ต้องคูณใคร เราดูที่เรายกไว้ สอง เอ ต้องคูณ เก้า ดังนั้น เก้า อยู่ตรงนี้ได้ไหม ไม่ได้ อยู่ในวงเล็บเดียวกันกับ สาม เอ ไม่ได้ เก้า ต้องอยู่ข้างหลังและต้องอยู่คนละวงเล็บกันนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ได้อะไร เก้า ต่อมา a คูณกับใคร a คูณกับ หนึ่ง หน้า เก้า ก็ติดลบ หน้า หนึ่ง ก็ติดลบ อ่า เพราะฉะนั้นเราจะหาค่า a ทีนี้นักเรียนสังเกตว่าในแบบฝึกหัดมันจะมีพื้นที่น้อย คุณครูจะคิดอย่างรวดเร็ว นักเรียนก็ฝึกคิดให้เร็วนะคะ เวลาเราสอบเราก็คิดให้เร็ว เพราะว่าอันเนี้ยมันจะการแสดงวิธีทำจะอยู่ในมต้น มปลายคือดึงมาใช้และเราจะดึงมาใช้ยังไงให้เร็ว สาม เอ ลบหนึ่ง เท่ากับศูนย์ ถูกไหมคะ เราจะได้ว่าอะไร สาม เอ หนึ่ง ลบอยู่ย้ายมาบวก อยากรู้แค่ a สาม หาคูณอยู่ย้ายมาหาร ดังนั้น a เท่ากับหนึ่งส่วนสาม หรือนี่ไงคิดง่ายๆ กำจัดหนึ่งก่อน ลบตรงข้ามกับบวกย้ายลงมาเลย อะไรต่อกำจัดสามคูณตรงข้ามกับหารย้ายมาหารนี่ได้แล้วตัวที่หนึ่ง เห็นไหมคะ ตัวที่สอง ลบเก้า ลบตรงข้ามกับบวก เพราะฉะนั้นตอบเก้า ได้ค่า a มาแล้ว เราจะตอบเลยหรือไม่ ยังไม่ตอบ เราต้องหาต่อ ใช่ไหมคะ จากอะไร จาก a เท่ากับสามกำลัง x และ a เท่ากับเท่าไหร่บ้าง และ a เท่ากับหนึ่งส่วนสามกับเก้า เราก็แทนเลยตัวที่หนึ่ง สามกำลัง x เท่ากับหนึ่งส่วนสาม อีกตัวหนึ่ง สามกำลัง x เท่ากับเก้า อ้าว เขียนตัวแรก สามกำลัง x หนึ่งส่วนสาม สามอยู่ข้างล่างเป็นบวก กำลังเป็นหนึ่ง ย้ายมาไว้ข้างบนกำลังติดลบ ดังนั้น x เท่ากับลบหนึ่ง เห็นไหมคะ อันที่สอง สามกำลัง x ใครคูณกันได้เก้า สาม สาม เก้า สองตัวก็กำลังสองเนาะ หลายคนบอกว่าเก้าเกิดจากสามคูณสามได้เก้า ตอบสามกำลังสามผิดไหม ผิด สามกำลังสามมันคือ มันคือสามคูณสามคูณสามมันมีค่าเท่ากับยี่สิบเจ็ดนะ ไม่ใช่เก้าเนาะ อ้าว ดังนั้นตัวที่สอง x เท่ากับใคร สอง เสร็จแล้วเห็นไหม ไม่ยาก แต่โจทย์บอกว่าให้ตอบอยู่ในรูปของใครลูก เซตของคำตอบ ดังนั้นเราก็ต้องตอบว่า x อยู่ในเซตซึ่งได้แก่ใคร ในเซตมีสองกับลบหนึ่งนั่นเองเป็นคำตอบนะคะ ข้อที่สอง ข้อที่สองเนี่ยคำตอบมันจะไม่ออกมาอยู่ในรูปของจำนวนเต็ม ข้อสองเนี่ยดาวยกผลประโยชน์ไว้ก่อนยังไม่ต้องทำ ยังไม่ต้องทำนะคะ ข้อสองเดี๋ยวคุณครูจะพาทำเมื่อเราเรียนสมการล็อก แล้วเราค่อยกลับมาทำเนาะ ถ้าบอกไปตอนนี้เดี๋ยวเราก็งงอยู่ดี ให้เราไปรู้จักสมการล็อกก่อน เพราะว่าค่าที่ออกมามันไม่สามารถหาค่าได้เนาะ มันติดอยู่ อ่ะมาดูข้อที่สาม ข้อที่สามแก้ยังไง เราสังเกตฐานของเราก็คืออะไร นี่ตัวที่เราจะเปลี่ยนคืออะไร สี่กำลัง x ใช่ไหมคะ อ่า บอกเลย ให้ a เท่ากับสี่กำลัง x จะได้ตัวแรกคือใคร สอง เอ กำลังสองบวก ห้า เอ ลบสาม เท่ากับศูนย์ ถูกไหมคะ อ้าว แตกใคร สามได้ใคร สาม หนึ่ง สาม สองได้ใคร สอง หนึ่ง สอง อ้าว จับคู่สิ สาม หนึ่ง สาม สอง หนึ่ง สอง ทำอะไรกัน ลบกันได้ห้าไหม ถ้าอันนี้ลบกันได้ใคร ได้หนึ่ง เพราะฉะนั้นคู่นี้ได้ไหม ไม่ได้ อ่า เปลี่ยนคู่ สาม สอง หก หนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หกลบหนึ่งใช่ไหม ใช่ อ้าว เราจับคู่เลย คู่นี้ พอคู่นี้ได้ หก เอ คู่นี้ได้ a เอามาลบกันได้ห้า แต่คำตอบเป็นบวก เพราะฉะนั้นตัวมากต้องเป็นบวก คู่นี้ก็คือเลขอะไร เลขสามต้องเป็นบวก เลขหนึ่งต้องเป็นลบนั่นเองนะคะ อ่ะ เพราะฉะนั้นจะได้อะไร สองวงเล็บ วงเล็บแรกคือ สอง เอ สอง เอ ต้องคูณกับใคร สอง เอ ต้องคูณกับสาม สามกับ สอง เอ ต้องอยู่คนละวงเล็บกันนะคะ a ต้องคูณกับใคร คูณกับหนึ่ง หน้าหนึ่งติดลบ หน้าสามเป็นบวก อ่า เพราะฉะนั้น a ได้อะไรคิดอย่างรวดเร็ว ลบย้ายมากลายเป็นบวก คูณย้ายมากลายเป็นหาร ดังนั้นได้หนึ่งส่วนสอง ใช่ไหมคะ สามล่ะ บวกอยู่ย้ายมากลายเป็นลบได้แล้ว เห็นไหมคะ อ่า พอเราได้เสร็จทำไมต่อเลย อ้าว จาก a เท่ากับสี่กำลัง x และ a เท่ากับหนึ่งส่วนสองและลบสาม เราก็จะได้ตัวที่หนึ่งคือ สี่กำลัง x เท่ากับหนึ่งส่วนสอง แล้วก็สี่กำลัง x เท่ากับลบสาม อ่า อันนี้ได้อะไร สองกำลังสองคือสี่ ถูกไหมคะ เบิ้ล x สอง เศษส่วนอยู่ข้างล่างเป็นบวกย้ายไปข้างบนกลายเป็นลบ ดังนั้นได้ค่ะ สอง เอ็กซ์ เท่ากับลบหนึ่ง x เท่ากับลบหนึ่งส่วนสอง พื้นที่มีน้อยคุณครูจะเขียนตัวเล็กนิดนึงเนาะ อ่า พอมาอันหลัง สี่กำลัง x ลบสาม สี่กำลัง x ลบสามเราสังเกต ฐานเป็นบวกมีโอกาสไหมที่คำตอบจะติดลบ ไม่มีฐานเป็นบวกยกกำลังอะไรผลลัพธ์ที่ได้ก็ยังต้องเป็นบวกแต่อันนี้ผลลัพธ์ที่ได้ติดลบดังนั้นเราบอกเลยเลยว่าอันนี้ ไม่มีคำตอบนะคะเพราะมันเป็นไปไม่ได้ที่ฐานเป็นบวกแล้วคำตอบออกมาจะติดลบเนาะเพราะฉะนั้นข้อนี้ x เพราะฉะนั้น x เท่ากับเซตของใคร ลบหนึ่งส่วนสองมีแค่ตัวเดียว นะคะ มาดูข้อที่สี่ข้อที่สี่เห็นยังเห็นยัง a เป็นใครดี เจ็ดกำลัง x แต่อันนี้มาอีกแล้วใช่ไหม มาอีกแล้วเจ็ดกำลัง สองเอ็กซ์ คูณเจ็ดกำลังหนึ่งใช่ไหมคะแยกล่างออกมาเนาะ ลบห้าสิบ เจ็ดกำลัง x บวกเจ็ดเท่ากับศูนย์อ้าวตัวแรกได้ใคร ให้ a เท่ากับเจ็ดกำลัง x จะได้ใคร เจ็ดตัวนี้เป็นจำนวนเต็มอยู่หน้าวงเล็บ เจ็ด a กำลังสอง ลบ ห้าสิบ a บวกเจ็ดเท่ากับศูนย์ใช่ไหมคะแต่ใครเจ็ดหนึ่งเจ็ดอันนี้ก็เจ็ดหนึ่งเจ็ดได้ตัวเดียวเลยถูกไหมคะ ทำอะไรกัน บวกกันได้ห้าสิบ เอาลองเลยเจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า หนึ่งคูณหนึ่ง หนึ่ง สี่สิบเก้าบวกหนึ่ง ห้าสิบไหมห้าสิบจบเลยโอ้ข้อนี้ง่ายมากใช่ไหมคะ เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า a หนึ่งคูณหนึ่งได้ หนึ่ง a เครื่องหมายทำไมเหมือนกันเป็นอะไรลบเหมือนกันเป็นลบแสดงว่าถ้าเจ็ดก็ติดลบหน้าหนึ่งก็ติดลบเพราะฉะนั้นได้แล้ว เจ็ด เอ เจ็ด เอ ต้องคูณกับใคร เจ็ด เอ ต้องคูณกับเจ็ดแล้วก็ a ก็คูณกับหนึ่งหน้าเป็นลบทั้งคู่นะคะ เพราะฉะนั้น a เท่ากับใคร ลบย้ายมาเป็นบวกคูณย้ายมาเป็นหารเพราะฉะนั้นได้หนึ่งส่วนเจ็ด ลบย้ายมาเป็นบวกเพราะฉะนั้นได้เจ็ดนะคะ อ้าว จาก จากอะไร จาก a เท่ากับ x เจ็ดกำลัง x และ a เท่ากับหนึ่งส่วนเจ็ดและเจ็ด อ้าวเราก็จะแทนค่า เจ็ดกำลัง x ตัวที่หนึ่งเท่ากับหนึ่งส่วนเจ็ดและตัวที่สอง เจ็ดกำลัง x เท่ากับเจ็ดอ้าวตัวที่หนึ่งทำไม อยู่ข้างล่างเป็นบวกย้ายไปข้างบนกลายเป็นลบตัวที่สอง ไม่เขียนแสดงว่ามีอะไรอยู่หนึ่งเพราะฉะนั้นตัวแรก x คือลบหนึ่งตัวที่สองโอ้ย ตัวที่สอง x คือเท่าไหร่ x คือ หนึ่ง นั่นเอง สรุปได้แล้ว เพราะฉะนั้น x ในข้อนี้มีอยู่สองตัวคือลบหนึ่งและหนึ่งนั่นเองนะคะ ส่วนของข้อ ห้า และข้อ หก ให้นักเรียนทำเองนะคะ ห้า คะแนนนะคะ ส่งคุณครู ไม่ได้ถามเลยในไลน์ถามได้นะคะ สวัสดีค่ะ